สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับใน All New Pajero Sport 2018 นะฮะโฉม 15-19 ก็เปิดปิดได้ทั้งหมด 4 รูปแบบนะฮะจากรีโมท สั่งงานด้วยปุ่ม Unlock ค้างไว้ครับ ทั้งเปิดและปิดนะครับ รถล็อกอยู่ปลดล็อกประตูทั้งหมดนะฮะฝาท้ายจะเปิดขึ้นให้ สั่งปิด กด Unlock ครับ 3 วิฝาท้ายก็จะปิดลงมานะครับ ตรงนี้ประตูจะไม่ล็อกอัตโนมัติ นะเราต้องทำการกดล็อกรถด้วยนะครับถ้ายังไม่เดินทางต่อ ตำแหน่งที่ 2 รถล็อกอยู่นะฮะ มีกุญแจอยู่กับตัวเนี่ย บีบเปิด รถปลดล็อกเช่นกันครับฝาท้ายเปิดขึ้น กลอนดูดบน นะฮะสวิตช์ในเบ้าตรงรุ่น โช้คตรงรุ่นนะครับ กดปิดระบบกันกระแทกกันหนีบนะฮะ สัมผัสโดนตัวก็จะเด้งขึ้นไป ปิดนุ่มปิดเงียบไม่กระแทกนะครับ เซ็นเซอร์เท้านะ Kick Active มีระบบการกระแทก ผมเอาตัวไปขวางไว้ ฝาท้ายหยุดการทำงานนะครับ ล้วงไปปิดที่เบ้านะฮะหรือผลักลงไปก็ได้นะครับ ฝาท้ายก็จะปิดลงไป ตำแหน่งที่3เซ็นเซอร์เท้าครับเตะเข้าไปครับแล้วชักเท้าออก ถ้ารถล็อกอยู่ก็จะปลดล็อกเช่นกันนะครับ ในกรณีถือของมานะฮะเดินเตะได้เลย เตะปิด ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ทำให้เราไม่ต้องวางของพลุงที่ถือมานะครับเราเปิดให้ดูใหม่นะครับรถล็อกอยู่แบบนี้ เตะเปิดครับ เสียงรถปลดล็อกนะฮะ ประตูฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาให้เอาของไปวางไปเก็บได้เลยครับ ตำแหน่งสุดท้ายนะฮะเป็นสวิตช์เปิดปิดภายในรถเพิ่มความสะดวกสบายไม่ต้องลงมาเปิดด้านหลังนะฮะก็สามารถเปิดปิดในรถได้ กลางคืนเปิดไฟหน้าจะมีไฟเรืองแสงสีส้มให้นะครับ รถปลดล็อกแบบนี้สามารถเปิดปิดได้เลย การทำงานของ ตัวปุ่มนะฮะรถจอดหยุดนิ่งหนึ่ง แบบนี้นะครับไม่ได้สตาร์ทรถปลดล็อกก็เปิดปิดได้เลย กรณีที่ขับรถออกไปนะครับมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติ ฝาท้ายมันจะล็อก auto ไปในตัวนะฮะ เพราะนั้นป้องกันการเปิดปิด เวลาที่เราจอดรถเรียบร้อยแล้วตำแหน่งเกียร์ต้องอยู่ในเกียร์ P เท่านั้น นะครับรวมทั้ง ถ้ารถล็อกอยู่แบบนี้นะฮะประตูมันจะเปิดไม่ได้คุณต้องปลดล็อกที่ master นะครับ ถึงจะเปิดประตูได้นะครับ เซ็นเซอร์เท้านะครับจะทำงานขณะที่รถดับเครื่องเท่านั้นนะครับ ถ้ารถสตาร์ทอยู่หรือไฟ on อยู่จะไม่ทำงานนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะสนใจติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าและ accessory อื่นๆ ติดต่อน้าเอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สานิตครับ มานอกสถานที่ ชัยพฤกษ์ครับ ขอบคุณครับ